คลิปประกอบการขายนะครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คันนี้เป็น Honda steed สี่ร้อย นะครับ ทรงสวยๆเลยนะฮะ รถเพิ่งออกมาจากอู่เลยนะครับ คันนี้ ผลงานในทางร้านเรานะฮะ ดูมิติรถรอบคันก่อนนะครับ รถเซ็นเตอร์ดีนะครับ ขี่ปล่อยมือได้นะฮะ ไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ คันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเหลว เปลี่ยนถ่ายใหม่หมดนะครับ คันนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ หม้อน้ำใหม่นะครับ ท่อยางหม้อน้ำใหม่นะครับ ระบบน้ำนี่จบๆเลยนะฮะ คันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ระบบไฟ ระบบเครื่องนี่ไล่หมดแล้วครับ มาดูของแต่งกันนะครับ ไล่จากแฮนด์ไปเลยนะฮะ ก็เป็นแฮนด์เดฟครับ ตุ๊กตาประกับบนเป็นของฮาร์เลย์แท้นะครับ มือเบรกเป็นคลัตช์เบิกใหม่ครับ กระจกหัวกลับใช้งานได้จริงนะครับ ไฟหน้าแต่งครับ แผงคอหน้าแต่งครับ แผงคอใหญ่นะ เบนนิดๆนะฮะ กำลังสวย ชุดล่างเป็นของน่าจะเป็นของ ซี บี วัน นะฮะ ผมไม่แน่ใจเอ่อถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ แปลงชุดดิสหน้าหลัง ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูจานดิสนิดนึงปั๊มเบรกครับ สวยฮะ จานน่าจะเป็นลายกลีบบัวนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะพี่นะชุดสีชุดแต่งเป็นBUBBERทั้งคันนะฮะ ทำสีใหม่ระบบ ทู เค นะครับ สีเครื่องสีโครงเก็บใหม่ครับ กาดหม้อน้ำแต่งครับ ทรงเข้ากับรถมากครับ คาบู เอช ดี แท้นะครับ ของ Harley นะครับ กองเปลือยครับของฮาร์เลย์ ท่อแต่งครับเสียงลั่นๆเลยครับ มีกระปุกน้ำมันเบรกซิ่งให้นะฮะเป็นของดิสเบรกหลังครับ สายด้านล่างเป็นสายถักนะครับ เบาะสปริงครับสปริงเบาะเบิกใหม่ครับเบาะเบิกใหม่ แหลกยึดสัมภาระนะครับใช้งานได้จริงนะฮะ ยึดกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้าย รถสวยทรงดีมากนะครับ คอรีดเป็นสแตนเลสนะฮะ สวยๆ เรามาฟังเสียงดูสักนิดนะฮะ กดแชร์ครับ สตาร์ทง่ายมากฮะ หน้านะครับ บิดติดมือมากนะฮะ สไตล์ คาบูฮาเล่เลยนะครับคันนี้ ดึงมันมากฮะ สวยมากครับรถ พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าที่ท่านใดจะซื้อจะขายรถก็ทักมาเข้าที่เพจ Facebook ส่วนตัวนะครับ ไลน์ นะครับได้เลยนะฮะ ที่หน้าเฟซ หรือว่าโพสต์ที่ผมโพสต์รับซื้อนะครับ ขอบคุณมากครับ